อันนี้ต่อหรือยังพี่
กำลังจะตัด
กำลังจะตัด
ใช่
เพิ่มกี่เมตรกี่เซน
นี่70จะเพิ่ม45เซน46 เซน
อ๋อ มันแล้วแต่รุ่นด้วย
ใช่
เพิ่มฝั่งเดียวใช่ไหมฝั่ง
อันนี้จะขยายสองฝั่ง
ขยายฝั่งนี้ด้วย
ต่อที่เดียวแต่ทำให้มันเป็นสองฝั่ง
ยังไงพี่
ต่อที่เดียวเนี่ยเหมือนกันเนี่ยถ้าต่อที่เดียวก็
ก็คือตัดแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วทำเสาใหม่เสาช่องปากใหม่
อ๋อ แล้วพวกเกลียวล่ะ
เกลียวทำใหม่ เป็นลูกเลด
อ๋อเกลียวเดิมไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้
ลูกดาวล่ะ
ก็ทำใหม่หมดเลยนู่นอยู่บนรถ ไอ้ ดาว
ลูกดาวเดิม
ลูกดาวเดิม
แต่ว่าเอามาตัดต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ขยาย
ขยาย
แต่เกลียวลูกใหม่
เกลียวลูกใหม่ ใบมีดอะไร
อันนี้ล่ะคันนี้ทำอะไร
คันนี้ก็เอามาเช็คระบบ
เช็คระบบ
เปลี่ยนช่วงล่าง รื้อทั้งคันน่ะเนี่ย
อ๋อเขาได้ขยายไหมคันนี้
รื้อเช็คทั้งคัน ไม่ครับไม่ได้ขยายใช่
คันนี้ไม่ได้ขยายเอามาเช็คระบบ
แต่ต่อเกลียวทำตู้ทำอะไรหมดแล้วทำตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่เขาเพิ่งเอากลับเมื่อวาน2 คัน
อ๋อเมื่อวานออกไป2 คัน
ใช่ ก็จะเปียวเข้ามาอีกอยู่ เอาคันนี้ออกก่อน
คิดยังไงพี่ถ้าทำอย่างเงี้ยขยายปาก
ขยายปาก อยู่50,000
50,000
50,000 55,000
ได้เกลียวใหม่เนาะ
ใช่ ก็เปลี่ยนใหม่หมด
ลูกเดิมมันใช้ไม่ได้เหรอ
สั้น
มันสั้นเราต่อไม่ได้เหรอ
ต่อก็ไม่สวย
ไม่สวย ก็จะเป็นเกลียวลูกใหม่นะครับราคา 55,000 เนาะ
55,000 55,000คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
อันนี้ปูเลสใช่ไหม
ใช่บุรี
โอ้ปูเลสด้วย
ท่อ PVC อะไรก็คือใส่ให้หมดเลย
ราวใหม่เนาะ
ใช่เราใหม่
ราวหนวดกุ้งใหม่
หนวดกุ้งก็ใหม่หมด้
หนวดกุ งใหม่
หัวจรวดใหม่ใบมีดใหม่
โอ้หัวจรวดใหม่ใบมีดใหม่ ก็เหมือนได้ปากใหม่เลยครับ
ใช่
ใครสนใจครับอยากจะเอารถมา ขยายปากตู้นวดอะไรมันก็นวดทันใช่ไหม
ใช่ก็ทำหมด
ตู้นวดก็ต้องทำ
ทำ
ขยายปากแล้วก็ต้องทำชุดบนด้วยครับ
ใช่โทษตรงสเตอร์ใหม่
ทดใหม่
เปลี่ยนโซ่คอสปริง
คอสปริงก็ต้องทำ
ใช่
อันนี้รวมไหมรวม 50,000 แล้ว
ไหนครับ
ไอคอสปริง
ไม่
ไม่รวม
รวม
อ๋อถ้าจะทำก็ต้องเพิ่มเนาะ
ใช่ มันแล้วแต่ลูกค้าจะทำจะขยาย45,000ก็ได้เหมือนที่เขาขยายกัน
โอ้รถ ขยาย45,000ก็ได้
ใช่
อันนี้เป็น เหล็กที่มาใส่ก็เป็นสั่งพับมานะครับ
ครับตาม
พับ
ขนาดตามสเปคศูนย์เลย
คือเหมือนกับตัวนี้เลย เนาะนี่ครับ พับแบบเข้าทรงเลยนะครับ เหมือนของเดิมเลยนะ ฝั่งนี้ก็ใช่นะ
ใช่
นี่ครับ พี่ลองเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบให้ดูเลย อันนี้มันจะเป็นเหล็ก2ชิ้นนะครับ บนล่าง เนี่ยพี่แกก็พับมานะครับ นี่นะประกบแบบนี้เลย นี่เข้าทรงเลยครับ เป๊ะๆเลย
จะพับไง
กี่มิลพี่ตัวนี้3 มิลได้ไหม
น่าจะ2 มิลกว่า อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็
อันนี้ก็พับ
ใช่ พับเป็น2ชิ้นมาประกบกัน
เป็น2ชิ้นนะครับบนล่างประกบ เขาไม่ได้ใช้แบบเหล็กรางเหล็กไอ้กล่องนะ
ถ้า ข้อเสียเหล็กกล่องไหมถ้าเสียเหล็กกล่อง มันมีอยู่แต่ว่าถ้าเราใช้เหล็กพับเราได้เชื่อมข้างในได้ด้วยฝั่งหนึ่ง มันก็จะได้ความแข็งแรงกว่า
ยังไงพี่
ก่อนเราจะวางไง
ครับ
ก่อนเราจะปิดตัวนี้เราวางข้างล่างก่อน
วางข้างล่างก่อน
ใช่ เราก็ได้เชื่อมข้างในได้ฝั่งหนึ่งแล้วค่อยปิด
เชื่อมยังไงอ่ะ
เชื่อมแบบนี้แหละเชื่อมข้างใน เชื่อมแผลข้างใน
อ๋อเชื่อมตรงข้างนี้นะ
ใช่ใช่เชื่อมข้างในได้มันเชื่อมข้างในได้แผ่นหนึ่งไง
อ๋อวางแผ่นล่างก่อนแล้วก็เชื่อม
ใช่ ใช่
เชื่อมข้างใน
ใช่แต่แผ่นนี้แต่แผ่น
แต่ถ้าเหล็กกล่องวางปุ๊บมันจะเชื่อมได้แค่รอบนอกนะ
ใช่แต่นี่มันได้ฝั่งหนึ่งไงมันก็ได้แข็งแรงกว่า
อ๋อ อันนี้ก็ได้ข้างใน แล้วค่อยประกบลงไปนะครับแล้วก็เชื่อม เนี่ยเหล็กพับ อันนี้ก็พับนะครับอันนี้ก็พับโอ้ พับเข้าทรงเดิมเลยครับ ไม่ได้ใช้เหล็กรางเหล็กกล่องนะครับถ้าเหล็กรางมันจะเป็นยังไงพี่
มันบาง
มันบาง
ใช่
มันจะแตกเนาะ
ใช่มันแตกมันไม่เหนียวเหล็กมันไม่เหนียว
อ๋ออันนี้คือขยับแล้วใช่ไหม
ขยับแล้วครับ
นี่ไงอันนี้ใช่ไหมช่องว่างมัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือระดับเดิมจะอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
อ๋อก็คือเราต่อแค่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
เราตัดต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ขยับนะครับ
ขยับแล้วก็ทำเสาใหม่
อ๋อนี่ครับขยับปากไปฝั่งโน้นแล้วก็
ตั้งเสาใหม่
ตั้งเสาใหม่ครับ ถอดได้เหมือนเดิมไหม
ถอดได้
ถอดได้เหมือนเดิมครับ ก็คือเราถอดปากออกได้เหมือนเดิม
ครับปกติเลย
ก็ที่แรกผมคิดว่าไม่ได้ขยับนะ เห็นขยายแต่ฝั่งนี้
ใช่
แต่ว่าเขาขยายเสร็จเขาก็ขยับนะครับเนี่ยดูจากช่องว่างนะ ทีนี้มันก็จะไม่เหยียบข้าวเนาะ
ใช่ปกติตรงเนี้ยมันจะเสมอล้อเลย
โอเค โอ้ลงตัวครับ DC 68ไหมคันนี้68มันขยายแล้วมันได้เท่าตัวไหนพี่
95
95เลย
ใช้อะไร95ได้เลย
แล้วก็เกลียวก็จะใส่เกลียวลูกใหม่ให้นะครับ ชุดราวพาชุดลูกดาวก็เหมือนคันนู้นไหม
เหมือน
เดี๋ยวมาดูหน่อย
อันนี้
นี่ครับชุดราวพาก็จะทำให้ใหม่ นี่อ๋อนี่ก็จะมีตัดต่อแบบนี้เนาะ
ใช่
นี่ตัดต่อแกนกลางนะครับเพลากลาง แต่ว่าชุดราวนี้จะใส่ให้ใหม่
ใช่
แกะได้ไหมพี่
ใช่
แกะดูหน่อย โอ้นี่ครับ นี่นะ อันนี้เดิมไหม
ไม่เดิม
อันนี้ก็ไม่เดิมไอ้กลมๆนี่ก็ของใหม่เลย
ใหม่เลยใหม่ทั้งเส้นไม่ได้ตัดต่อ
อันนี้ซื้อมาหรือว่าทำเองพี่ไอ้ชุดราวเนี่ยนะ
ทำเองครับทำเอง ทำเอง
ทำเองเลย โอ้ นี่ครับใส่ชุดราวนี้ให้ใหม่นะครับแล้วก็หนวดกุ้งเป็นของรถใหญ่เลยเนาะ
ใช่
นี่นะ
หนวดกุ้งไม่ได้ซื้อทั่วไปคือสั่งโรงงานสปริง
สั่งโรงงานอีก
ใช่
โอ้ โรงงานอยู่ไหนพี่ตัวนี้สั่งมาไกลไหมกรุงเทพเลย
กรุงเทพเหรอ กรุงเทพใช่ เขาก็ส่งให้
อันนี้มันดูแบบเงยๆไปหน้าหน่อยทำไมมันเป็นแบบนี้ หรือว่าเราตั้งได้เหรอ
ใช่ใช่ตั้งได้อันนี้ผมยกอันนี้ยกขึ้นไงมันยกขึ้น
อ๋อ
ใช่
ถ้าเอาลงมันก็จะหุบอ๋อ
ใช่ พอดี มันก็ตั้งได้เหมือนกันตั้งขนาดไหนก็ได้
อ๋อแต่เราตั้งได้เนาะ จะเอาเงยจะเอาเข้ายังไงก็ได้
ใช่
นี่ครับชุดราว ก็จะได้นี่เกลียวแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เกลียวโลกใหม่ครับเป็นเลดเกลียวดันเลยโอ้โห แล้วก็ปูพื้นเลด ไอชุดนี้ก็ใหม่ใช่ไหม
ใหม่ครับ
ชุดราวไว้มีดใหม่หัวจรวดใหม่ โอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยชุดนี้จะทำใหม่ ขยายเพลากลางเสร็จแล้วก็ ทำราวโหนดกุ้งใหม่ใส่โหนดกุ้งให้ใหม่ แบบนี้เลย
ยกราวใบมีดตรงนี้มันจะตัดต่อ แต่ถ้าเป็น55,000ก็ไม่ต้องตัดต่อ ยกใหม่ใส่เลย ทั้งชุด
ยังไงพี่55,000
55,000ก็คือยกใหม่หมดเลยยกทั้งหัวจรวดทั้งอะไรใหม่หมด ใหม่ทั้งชุดเลย
ทั้งราวนี่เลยไหม
ใช่ใช่ ไม่ต้องตัดต่อ
แล้วอันไหนตัดต่อราคาเท่าไหร่
ถ้าตัดต่อก็45,000
45,000อ๋อก็จะตัดต่อไอ้ชุดใบมีดให้เนาะ
ใช่
ประมาณนี้ครับ ได้เกลียวใหม่ โอเค นี่ครับ ใครสนใจครับติดต่อมาเลยครับร้านอยู่ บ้านยางใหญ่หรือเปล่าพี่
บ้านยางลำ
อยู่บ้านยางอยู่ตำบลบ้านยางนะครับ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับ แล้วก็จะมี ชุดพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยเนาะ 7,500 ถึง 8,000 ชุดพวงมาลัย power ไฟฟ้าครับก็ติดตั้งกับรถได้ทุกชนิดนะครับ รถกระบะรถบรรทุกก็ได้นะ6ล้อ10ล้อ 7,500 ถึง 8,000 นะ สำหรับพวงมาลัย power ไฟฟ้า ขยายปากรถเกี่ยวก็
เริ่มต้นที่45,000
เริ่มต้นที่ 45,000 นะครับ 45,000 ได้อะไรบ้างพี่ได้เกลียวใหม่ไหม
เยี่ยมใหม่
ก็จะมีพวกชุดเกลียวใหม่ให้นะครับเกลียว เลดให้
ถ้า55,000ก็เต็มระบบ
แล้วก็มีซ่อมรถด้วยนะพี่
ทุกอย่าง
ซ่อมรถทุกอย่าง ซ่อมเครื่องติดตั้งเครื่องเสียง ระบบ A ก็รับทำ บิวได้หมดเนาะ ใครสนใจครับธวัชชัยคาร์ออดิโอ นะครับก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ